กสทช.พร้อมที่จะแจกคูปองดิจิตอลรอบ 2 แล้วนะคะในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ค่ะพร้อมกับมั่นใจด้วยนะคะว่าสัญญาณโครงข่ายทีวีดิจิตอลจะครอบคลุมในพื้นที่ 50 จังหวัดภายในเดือนมกราคมปีหน้า ในการประชุมผู้ประกอบการทีวีดิจิตอล 27 ช่องและผู้ประกอบการโครงข่าย 4 รายกับคณะกรรมการกสทช.เพื่อเตรียมความพร้อมการแจกคูปองทีวีดิจิตอลรอบที่ 2 ในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ซึ่งจะแจกคูปองในพื้นที่ 100 อำเภอจากเดิม 296 อำเภอใน 21 จังหวัดเพราะเห็นว่าควรแจกในพื้นที่ที่มีสัญญาณโครงข่ายทีวีดิจิตอลครอบคลุมไม่น้อยกว่า 80% เพื่อให้การแจกคูปองเกิดประสิทธิภาพสูงสุดและประชาชนรับชมได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ ส่วนพื้นที่ที่เหลือจะแจกคูปองต่อไปเมื่อโครงข่ายครอบคลุมไม่น้อยกว่า 80% แล้ว ทั้งนี้คาดว่าโครงข่ายของช่อง 5 จะขยายได้ครอบคลุมพื้นที่ 50 จังหวัดภายในเดือนมกราคม 2558 ซึ่งเร็วกว่าแผนที่วางไว้ในเดือนมีนาคม ส่วนไทย PBS มีการขยายโครงข่ายเป็นไปตามแผนงานค่ะแต่อสมทและกรมประชาสัมพันธ์ยังล่าช้ากว่าแผนซึ่งในวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้กสทช.จะเรียกผู้ประกอบการโครงข่าย 4 รายและผู้ประกอบการทีวีดิจิตอล 24 ช่องมาหารือเพื่อแก้ปัญหาร่วมกัน
แล้วก็ในเดือนมกราคมเนี่ยนะครับจะมีการแจกออกไปอีก 8 จังหวัดเมื่อสักครู่เนี่ยทางช่อง 5 เขาเรียนมาเพิ่มเติมนะครับว่าก่อนเดือนมกราคมเนี่ยจะมีการแจกออกไปได้อีก 8 จังหวัดเพิ่มเติมนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยออกมาก็จะน่าจะประมาณ 42 บวก 8 ก็ เท่าไหร่นะครับ52 50 กว่าจังหวัด 50 จังหวัดนะครับแต่เพียงแต่ว่าภายใต้ 50 จังหวัดเนี่ย ก็ยังครอบคลุมบางอำเภอก็ยังไม่ได้นะครับภายใต้ 50 จังหวัดนี้นะครับ
เพราะว่าทางอสมทกับทาง NBT เองเขาขอผ่อนผันมาจริงๆ ซึ่งจะล่าช้ากว่าแผนเดิม ตัวตั้งอย่างที่ท่านเลขาว่าหรืออาจจะยืดกว่านั้น ซึ่งบอร์ดกสทต้องหาทางออกอยู่นะคะ ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ผลกระทบที่เกิดกับช่องที่เช่าวางโครงข่ายเราจะหาทางออกเขายังไง หรือจะเอา โควต้าของคนส่วนอื่นมา เช่นของ NBT ช่อง 11 มาใช้ก่อนไหม หรือให้ไทย PBS ดูแล อันนี้อยู่ในเชิงแนวนโยบายที่จะคุยกันแล้วนะคะ
กสทช.ยังได้หารือกับกรมที่ดินและผู้ประกอบการอาคารชุดเพื่อขอความร่วมมือให้นิติบุคคลติดตั้งกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลเพิ่มเติมนอกเหนือจากการติดตั้งตัวรับสัญญาณระบบอนาล็อกและเคเบิลทีวีซึ่งลูกบ้านสามารถทวงถามได้จากนิติบุคคลที่ดูแลอาคารที่อาศัยอยู่ ส่วนการแจกคูปองในรอบแรกพบว่ายังมีคูปองตกค้างอยู่ที่ไปรษณีย์ไทยอีกประมาณ 600,000 ใบ สาเหตุที่ไม่สามารถนำส่งได้ก็คือเพราะไม่มีผู้รับคูปองค่ะอย่างไรก็ตามไปรษณีย์ไทยจะนำส่งอีกครั้งในวันเสาร์ถึงอาทิตย์นี้กสทช.ยังเป็นห่วงผู้ประกอบการที่รับแลกคูปองทีวีดิจิตอลหลังได้รับข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการว่ามีการใช้คูปองแลกกล่องไปแล้วกว่า 1 ล้านกล่องแต่มีประมาณ 700,000 กล่องที่ดำเนินการอย่างถูกต้องจึงขอให้ผู้ประกอบการศึกษาเงื่อนไขและทำตามให้ครบถ้วนไม่เช่นนั้นจะไม่สามารถนำคูปองมาขึ้นเงินกับกสทช.ได้ค่ะ